วิวสวยเนาะเพื่อนๆนะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมงเช้าจ้ะ จอยก็ออกมาเดินออกกำลังกายก่อนจะไปทานอาหารเช้ากับแอนดี้กับลูกเนาะ ก็จะพามาเดินดู รอบๆ ไม่ไกลจากโรงแรมเท่าไหร่เพื่อนๆ โรงแรมที่แอนดี้จองอ่ะคือเป็นโรงแรมเก่านะเพื่อนๆนะ เก่า แต่มันอยู่กลางใจเมืองลอนดอนไง มันไม่ไกลจากไชน่าทาวน์แล้วก็ไม่ไกลจากลอนดอนอายเพื่อนๆ เนี่ยลอนดอนอายก็ตรงนี้ นี่จ้ะ อันนี้คือลอนดอนอายนะ ตอนเช้าๆคนก็โอ้โห เหมือนกรุงเทพอะเพื่อนๆ แบบเขารีบไปทำงานกันอะ ต่างคนต่างแบบเนาะ วิ่งขึ้นวิ่ง วิ่งขึ้นรถเมล์วิ่งขึ้นไอเนี่ยเพื่อนๆ ขึ้นอะไรนะ ขึ้นรถเมล์ไม่พอวิ่งขึ้นรถไฟใต้ดินเนี่ย เมื่อวานนี้น้องไม้เขาพาพวกจอยขึ้นไงนะ นี่จ้ะ ช่วงเช้าๆตู่ก็ประมาณนี้ ใน park ก็พอมีคนอยู่นั่นนี่ลอนดอนอาย ที่เมืองนอกมีขอทานหรือเปล่า ตรงที่ว่าเมืองที่จอยอยู่อ่ะเพื่อนๆยอร์กอ่ะนะ มันไม่มีไง แต่มาลอนดอนมันมีนะ ก็เห็นมีหลายอยู่เพื่อนๆลอนดอนอาย แต่โรงแรมที่จอยนอนนะ จอยจะบอกไว้ให้ เมื่อคืนเนี่ยมันห้องเล็กเพื่อนๆห้องเล็ก แต่เขาเซอร์ไพรส์จอยดีมากเลยฮะ มีเค้กให้ด้วยมีเค้กมีดอกไม้มีช็อกโกแลตให้เราเนาะแล้วก็นอนฟังรถไฟประมาณ5 ทุ่มอ่ะเพื่อนๆตื่นเช้ามาตี 5เนี่ย รถไฟก็วิ่งละ คือโรงแรมจอยมันติดกับรถไฟไอ้นี่เลย รถไฟฟ้า เออ คือเปิดหน้าต่างนี่เห็นรถไฟวิ่งเป็นร้อยรอบอะไม่เป็นร้อยรอบอะทั้งวันทั้งคืนอะจนพี่แอนดี้ไม่ได้หลับได้นอนนะสมหน้า <laughs> สมหน้าผัวด้วย นี่จ้ะลอนดอนอายนะจอยไม่ขึ้นหรอกเพื่อนๆมันแพง มันไม่รู้จะขึ้นทำไม บางคนเขาถามว่า ราคาเท่าไหร่จอยไม่รู้เด้อแต่ว่ามันก็แพงแค่จะนั่งข้างบนดูวิวมันก็ วันจอยก็เดินซะ เหนื่อยละ แล้วก็มันจะมีไอ้นั่นเนาะ ลอนดอนเขาเรียกเดี๋ยวจอยจะพาไปเขาเรียกลอนดอน ไอ้สะพานของลอนดอนอ่ะเพื่อนๆสะพานของลอนดอนอ่ะ ขยะก็เยอะอยู่จ้ะ ถ้าเป็นเมืองแหล่งใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนาะถ้าเป็นเมืองใหญ่ๆอ่ะมันก็ธรรมดาจ้ะนะมันก็มีขยะ เมืองหลวงอ่ะเพื่อนๆมันมีหลาย ประเทศมาอยู่รวมๆกันอะ โอ้ลมเย็นดี เขาก็นั่งเหมือนมากเลยเหมือนโป๊ะเพื่อนๆ โป๊ะบ้านเราเห็นไหมอยู่แถวท่าพระจันทร์อะเรือ เหมือนมากเลยเนี่ย ให้ดู เนี่ยโป๊ะเขาเรียกโป๊ะเนาะ เพื่อนเห็นไหม ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ ถ้าขึ้นเนี่ย นู่น ตึกราบ้านช่องเขาก็เหมือนเมืองไทยนั่นแหละ จอยก็ถามเขาเพื่อนๆว่าขึ้นไอ้ลอนดอนอายเท่าไหร่นะลอนดอนอายเนี่ย ไอ้ชิงช้าเนี่ยสวรรค์เนี่ย35 ปอนด์จ้ะต่อคน แล้วก็เรือก็แล้วแต่เราจะเลือกเรือขึ้นนะเพื่อนๆนะเรือมันก็ อายุ16 ปีขึ้นไปก็ประมาณ16เอ้ย ประมาณ16 ปอนด์จ้ะ ประมาณนี้ราคานะ แอนดี้ถามจอยอยู่แต่ว่ามันก็แพงอ่ะเพื่อนๆ ไม่คุ้มกันหรอก อันนี้ shop ด้วยมีร้านค้าตรงนี้อุ้ยลม นี่ร้านค้า gift shop เนี่ยจอยจะถ่ายมุมเนี้ยสวยเพราะเพื่อนๆยังไม่เคยเห็นเนาะ ลมแรงหน่อยนะเพื่อนๆนะ Beautiful day มันจะ เมื่อวานจอยเดินแถบตรงนู้นแถบฝั่งนู้น เขาจะ ไปทางไอ้ไชน่าทาวน์จ้ะ เห็นไหมเพื่อนๆสวยเนาะ โอ้ยลม ลมลมลมให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศดีกว่า
Nu gerai, 1, 2, 3.
ไอ้จ้ะไป
Šitą milijoną šitą nuotrauką aš čia turiu Londone. Man eik su arčiau prie šito.
Tai jo, slėpėsi už mane, kad tipo kūdesnė, ne? Taip.
เดี๋ยวจะต้องพาพี่แอนดี้มาตรงฝั่งนี้ เพราะว่าพี่แอนดี้ยังไม่มาเลย เมื่อวานเดินกลับตรงฝั่งนู้นไง ดู มันสวยนะเพื่อนๆนะ ตึกเก่าๆ ประวัติศาสตร์เยอะแยะจ้ะแต่ว่าจอยจะบอกเพื่อนๆด้วยว่า จอยไม่มาคุยเรื่องประวัติศาสตร์อะไรนะ จอยคุยไม่เป็น โอ้ยมุมเนี้ยสวยเพื่อนๆดู สวยเนาะสวยอะลอนดอน ลอนดอน เมื่อวานก็ไปตรงที่ว่าพระราชวังของควีนอลิซาเบธแล้วเพื่อนๆ ผู้บ่าวก็วิ่งกันเต็ม บอกให้พี่แอนดี้มาวิ่งเนี่ย นอนไม่ตื่นอยู่นะพี่แอนดี้อ่ะ อันนี้ก็ต้องแฮร์รี่พอตเตอร์มาเนี่ย แน่ๆเลยเนี่ย ใช่แหละ เนี่ย โชว์อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆโอ้ยลม เบื่อจริงๆเนี่ยสวยอ่ะ ดู แม่น้ำของลอนดอนจ้ะ รถก็ผ่านไปผ่านมาเหมือนเนาะเหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาบ้านเราเนี่ยโอ้วิ่งกันใหญ่เลย เนี่ยลอนดอนบริดจ์เขาเรียกนะ ลอนดอนไอเนี่ยสะพานของลอนดอนนะจ๊ะจอยมาถ่ายช่วงนี้เพราะอะไรรู้ไหมถ้ามาสายๆโอ้โหเอ้ยคนเยอะไม่ได้วิว มาสายๆเราจะไม่ได้วิวจ้ะเราต้องมาแต่เช้า สายๆก็คนเยอะ อีก ลมลมลมโอ้สวยอะเพื่อนๆเอ้ยสวยไหมอันนี้วิวสวยเนาะเพื่อนๆนะก็จะมีรถตรงรถติดอย่างเงี้ยจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆนะไปจ้ะกลับกัน คนก็เริ่มมาทำงานเยอะละ เมื่อกี้ยืนคุยกับคนคนหนึ่งเขาอยู่ลิเวอร์พูลเพื่อนๆนะเขาทำงานที่ลอนดอนเขาทำงานอยู่ให้กับ government เพื่อนๆ เขาทำงานให้กับ Prime Minister นะในตึกนั้นน่ะ เขาคุยกับจอยเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาก็ retire เขาก็จะ กลับไปอยู่ที่ลิเวอร์พูลที่ลอนดอนของแพงเขาบอก เขาก็จะกลับไปจ้ะ กลับไปอยู่บ้านเกิดเขาเขาบอก เขาทำงานในนั้นไงเขาบอกเขา <laughs> เราก็ไม่รู้ใครทักเขาไปทั่วเขาบอกอยู่ ไปไป เจอคนไทยจ้ะเขาทักคนไทยนู่นข้างหลังสองคนผัวเมียจ้ะนะจอยเจอเขา เขามาทำพาสปอร์ตไทยจ้ะ ไป กลับโรงแรมกัน เดี๋ยวพี่แอนดี้ จะโวยวายเอาจ้ะ ต้องไปปลุกน้องแอนด้วยไงอาหารเช้า ต้องไปปลุกลูกปลุกผัวจ้ะกินอาหารเช้า แล้วค่อยมาเดินกันใหม่พาพี่แอนดี้กับลูกมาเดินอีกรอบ จอยก็เดินแล้วแหละนู่นน่ะ สวยเนาะ จอยก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้มาอีกไงจอยก็มาอย่างนี้แหละ Good morning. How are you? I'm fine, thank you. คนจีนจะเยอะนะเพื่อนๆนะลอนดอนคนจีนเยอะๆโอ้ยเสียง ป้าป้าจ้ะ รีบปะ คนรอรถไปทำงานกันจ้ะ เขาออกมาจากไอ้ รถไฟใต้ดินอ่ะเพื่อนๆแล้วก็มายืนรอรถเมล์ไปทำงานเขาต้องต่อรถเมล์หลายสายจ้ะ ช่วงนี้ช่วงเช้าอยู่เลยไง ยังไม่9 โมงเช้า นี่จ้ะเพื่อนๆอาหารเช้า English breakfast นู่นนะ มาจ้ะมาทานอาหารเช้าด้วยกัน English breakfast จ้ะ พี่แอนดี้หิวแล้วนะ เนี่ยจ้ะห้องนอนจอยก็เปิดหน้าต่างได้แค่ คืบเดียวอ่ะเพื่อนๆนะ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยคือรางรถไฟจะเนี่ยมองเห็นเนี่ยเนี่ย ดำๆเนี่ย รถไฟมันจะมีอยู่สองขบวนไปกลับอะไรเงี้ยหูวิ่งหนวกหูทั้งคืนเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็วิ่งมาอีกสักครู่เนี่ย มาละ ขบวนนี้ อย่างเงี้ยจะทั้งมันหมดประมาณ5 ทุ่มอ่ะแล้วก็ตี 5ก็เริ่มมาใหม่อีก อันนี้ขาไปนะเราจะมีอีกรางหนึ่งฝั่งตรงข้าม แล้วติดกับหน้าต่างจอยเลยจ้ะ โอเคไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า